สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบปะกันตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศกันนะครับแจ้งวันหยุดนะครับไม่มีหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับอันนี้นะครับ พอพันนะครับ ร้อยห้าสิบห้าบวกร้อยหกสิบร้อยห้าสิบห้าบวก ไฟงามนะครับ หางยาวอยู่ตัวใหญ่นะครับ ไข่ใหญ่อยู่นะครับไข่สองหน่วยอยู่นะครับ พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์นะ ขาใหญ่ๆนะครับ ครับ
ครับเอาสำหรับ
พ่อพันธุ์เปิดรายไปไหนนะครับ
ครับ
พ่อพันธุ์จะบาทนะครับ
ห้องแสนสามครับ
แสนสาม
เจหนิงสองตัวมากกว่าเมื่อการนะครับเด้อ
ฮะ ครับ หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับราคาเปิด
เสทางน้องพวกนะครับตาที่ขายห้วยเจหนิงหมู่บ้านละสองตัวน่ะ
ครับรอด้วย เอา
เออสามตัวหาหมื่นกว่าน่ะ
ทัดเวลานะครับขวัญทัดเวลาหูซ้ายนะครับ
เอาเจ้าของว่าได้ยินประกาศแล้วมากกว่าเมื่อการนะครับนะครับ
ครับเอาทัดเวลาดอกหนึ่งพี่น้องครับ ร้อย ห้าสิบห้าบวกร้อยหกสิบดอกนะครับเบิ่งช่วงแคบดีนะครับขาใหญ่นะครับ ต่อพันครับ ไข่ ครับเดี๋ยวนิดนึงครับเพิ่นเป็นลูกสายใดเนาะครับ
เบิ่มพันล้านครับ
อ่าลูกชายเบิ่มพี่น้องครับอยู่สายเบิ่มนะนะครับ หน้าเขาใหญ่นะครับ ได้แขวหลายมันเดี๋ยวแขวจักเล็ก แขวจะคู่นะมัน
เขียวซี่คู่ครับ
แขวฟันแท้สี่คู่นะแขวแปดนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์
หนึ่งหนึ่งเก้าสาม
หนึ่งหนึ่งเก้าสามครับสนใจโทรมาสอบถามกันครับ
สามตัวว่าน
เอานะครับ ฟันสองทางมีนะครับทัดเวลาหูซ้ายนะครับ
ครับเพิ่นเดินทางมาอยู่
ลูกชายเบิ่มนะครับสายเบิ่มนะครับ
จังไดกะ
ฟันแท้แขวแปดนะครับ แสนสาม
ประมาณสามสิบนาทีครับ
นะครับ
อาจจะสิมาฮอด
พ่อพันธุ์นะครับเอาไป ไว้เสื่องน้ำบานครับนะครับสนใจก็ลองเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้มีควายงามเขาครับ เนี่ย นะครับไข่มันมา หมูหัน
ไปนะครับ ลูกไปกับยายกับตา
ทางนี้มันต่อราคากันครับ
ไปห้าไปมันไป
แม่ลูก
ขายแล้ว
ได้กันแล้วมั้ง
ครับขายแล้วครับ
ครับขายหลายปันไดนั่น ได้กันหลายปันไดครับ
ไอ้ขายสี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้า เป็นขายไปแล้วนะครับสี่หมื่นเก้า อ่าเป็นนะครับ ควายงามครับ ควายแคะมัน แคะนะครับ
นี่แหละเขากล้องวะ
ควายแคะแคะพี่น้องนะครับสายย่อ
ถ้าทีสวัสดี
เปิดละ ครับ
เอาสวัสดีกันเร็วๆ สวัสดีกันสวัสดีกัน
เอา เอา
สวัสดีกัน
เอาสวัสดีได้พ่อ <laughs> สายย่อนะครับ เปิดราคาอะไรไปเนี่ยครับเปิดราคาอะไรไปเนี่ยครับ
สายย่อค่ะ สองหมื่นสองไง
เศร้าสองนะครับ
จ้ะต่อรองกันได้
สองหมื่นสองพันครับต่อรองได้ครับเอายังขาดน้ำเลี้ยงอยู่ไปเอาไปขุนเอานะครับ
อย่างนิดนึง
ครับไปขุนขึ้นมานี่ก็จะเป็นทหารจังหน่อยนึงครับเศร้าสอง
สูงเก้าสิบห้าเซนค่ะ
อ่าเก้าสิบห้าเซนติเมตรพี่น้องสายย่อนะครับ
สองปีพร้อมผสมแล้ว
นะครับพร้อมผสมเดียวนะครับ
ค่ะ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกแปดสอง
หกแปดสอง
เจ็ดห้าเก้าหกค่ะ
เจ็ดห้าเก้าหกนะสนใจด้วย
ค่ะเจ๊ยุ้ยค่ะ
ดูนะครับเอาส่วงดีนะครับมีอ่างหน่อยๆนะครับ เก้าสิบหน่อยๆนะครับสูงเก้าสิบเซนหน่อยๆนะครับสนใจโทรมาสอบ <laughs> นะครับ น้องนะครับ ควายงามแม่ใหญ่ๆก็มีอยู่ในเบอร์เบอร์ควายงาม นะครับ ครับบักเข่าใหญ่นะ เข่าใหญ่โครงสร้างใหญ่สูงร้อยสี่สิบห้าเลย อยากตื่นสนามนิดหน่อยนะครับ บอกเคยเข้าสนามบ่เคยออกจากคอกนะ ครับ เมียลูกครับ อ่าอ้ายเป็นไทยอยู่นะครับ ครับอ้ายเป็นไทยอยู่นะครับ
อยากได้สิบหกห้าร้อยเลยครับส่งฟรีร้อยกิโล
หมื่นหกพันห้าร้อยนะครับส่งฟรีร้อยโลนะครับหมื่นหก
ไปเอาหน้าเฮือนเอาสิบสี่ห้าร้อยพอเด้อ
อ่ะนะครับ
กล้วยสองปีครับ
สองปีนะครับสูงประมาณร้อยยี่สิบครับ
สองปีหน่อยๆ เจ้าแท้หนึ่งคู่
สายย่อเผือกนะครับ
แม่นครับ
สายย่อเผือกนะครับ
กล้วยมันตกน้ำเลี้ยงซื่อๆได้หัวมันใหญ่อยู่
พร้อมผสม นะครับ ครับ ครับ
ที่เหลือรับประกันตำนี้ให้เบิดเล็บกงกะลา
ครับ ครับเล็บสวยเล็บงามนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้าครับผม
หกหนึ่งเก้าเก้านะครับ
สอนมุกดาหารคือเอาครับผม
หอยสอนมุกดาหารนะครับเอา ไปเอาหนาคอกได้ถือ <laughs> ครับสายย่อนะครับสายเผือกครับ สายเผือกสายย่อนะครับ เล็บสวยนะเล็บสวยนะครับ พร้อมผสมนะครับ พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์นะครับ ใครรอด้วยนะพ่อพันธุ์สวัสดีครับ พ่อพันธุ์นะครับ
ลูกชายเพชรลำโขง
อ่าลูกชายเพชรลำโขงนะครับอ่างสวยๆนะครับนะครับอ่างสวยๆนะครับ เปิดราคาอะไรไปไหนครับ
เปิดไว้เก้าห้าครับ
สองหมื่นห้าพันนะครับ ครับ ลูกชายเพชรลำโขงใครรอด้วยนะครับสวงแคบดีนะครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบบวกนะครับ ร้อยยี่สิบหกนะครับ สูงร้อยยี่สิบหกนะครับลูกชายเพชรลำโขงครับหนา กระบาลโหนกดีนะครับขวัญสองทางสองดอกนะครับนะครับนะครับ
วันสี่ครับ
นะครับกระบาลโหนกดีวงเขาดีนะครับ นะครับ นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่เก้าสี่หนึ่ง
สี่เก้าสี่หนึ่งนะครับนูนางฟาร์มนะครับพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์นะครับสนใจก็โทรมาสอบถามได้ ครับเอา โอ้โอ้รถถอยรถถอยครับ ครับน้อย
แม่จ้า
สาวน้อย สาวน้อยสูงร้อยยี่สิบบวกร้อยยี่สิบครับ ครับเอาแข้งขาดีเล็บงามนาหวานดีนะครับ เปิดราคาอะไรไปไหนนะครับ
เปิดไว้หมื่นหกพร้อมส่ง
นับหมื่นหกพันนับหนึ่งหมื่นหกพันพร้อมส่งกันนะครับ ครับข้อสามบอกเลยนะครับหน้าตาหวานดีนะเรียบงามนะครับ ครับ
ดีจ้า
ครับเรียบกลมดีนะครับ สวงแคบดีนะครับมีอ่างน้อยๆนะครับถ่ายสวยนะครับ ครับพอพันจะบาทครับพอพัน
ถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นเปิดเท่าใดสี่หมื่น
นะครับ นะครับ นะครับพอพันจะบาทนะครับพอพัน ห้าหมื่นห้านั่นครับอ้าวพอพันห้าหมื่นห้า
เพิ่มพันล้านเอกสาร
ลูกเบื้อมพันล้านเลยนะครับ เอาเดี๋ยวจะ เอาสาวหน่อยสนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เก้าสองห้า
เก้าสองห้า
หนึ่งเจ็ดสามหก
หนึ่งเจ็ดสามหกนะครับเอาสาวหน่อยหน่อยคนนี้ครับนี่ครับพ่อพันธุ์นะครับ นะครับพ่อพันธุ์นะครับนะครับลูกเบิ้ม
ไหนหลอดครบ
เอกสารนะครับอ่ะใบหลอดครบนะครับ ใบหลอดครบนะครับ กับข้าวนี่นะครับ รอรอไป โอ้นะ ข้อสามอ่องรอดิ ครับ ครับ สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวก ร้อยสี่ ร้อยสี่สิบห้าบวก ใครไงใครรอมันใครไงใครรอหางยาวอยู่นะครับ หางยาวอยู่นะครับ ครับ อ่ะครับ แล้วเรียบ อ่าแข้งขาดีนะครับมือนี้นะครับ ครับ อันนี้ไอ้เป็นไทยอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวไอ้มินไพ่ยางหลอกไปเบิ่ง ครับ มี สาวหน่อยๆงาม สาวหน่อยจักบาทนะครับสาวหน่อย
ซาวเอ็ด
สองหมื่นหนึ่งพัน
ครับ
ครับสองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นหนึ่งพัน ครับ ผิวเข้มดีครับ ขางามนะครับ ครับตัวตนดีนะครับหางสวยนะครับ ผิวเข้มๆนะครับติดมูหลาว่า อาจจะติดสายน้ำนมมาแต่ผิวเข้มนะครับ ส่วงแคบดีนะครับ สวาบแคบดีหลังดีนะครับหลังใหญ่ดีนะครับ กระดานหลังสวยนะครับอ่าส่วงแคบๆหน่อยนะครับ ส่วงแคบๆนะครับ โค้งสางข้อนะครับ เชื่องการสวยนะครับท่ายสวยนะครับ ครับ หน้าตาหวานหวานหน้าตาหวานดีขนาดนี้ ข้อสามอองชัดเจนนะครับสวยนะครับ มีข้อมูลสายเลือดบ่ครับ
เพราะว่าเป็นปานสุรินทร์
อ่าอยู่สายป่านครับเจ้าของเก่าเพิ่นว่าอยู่สายป่านนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
แปดเก้าหนึ่งเจ็ด
แปดเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับเอาขวัญสองทางมีนะครับหนาหวานดีนะผิวเข้มๆนะครับ คอสามอ่องนะครับ อัตลักษณ์ครบดีนะครับ คอสามอ่องนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับครบเจ็ดจุดนะครับ กำไรคาดขาหลังนะครับ เรียบสวยนะครับนะครับสวงได้สวงได้ข้อนะครับคอหลังนะครับสวาบนะครับมีอ่างนิดนึงนะครับ นะครับส่วนท้ายสวยน้ำหนาหวานนะครับไก่มีด้วยโอ้มันขาเพิ่นหมานนึง นะครับเพิ่นเอาเพิ่นไปแล้วเวียดนามซื้อ เวียดนามซื้อควายมันไฟแม่อ้วนๆนะครับเดี๋ยวเอมินจะพาไปเบิ่งควายเนื้อเบิ่งนะครับ เบิ่งควายเลี้ยงแล้วไปเบิ่งควายเนื้อต่อนะครับครับเดี๋ยวคลิปไหนควายมันพาเบิ่งควาย ครับ ยางเบิ่งครับ มุมนี้ครับ ครับรถติดนะแป๊บนึงนะ ยางหลอกเบิ่ง